นี่นะสปริงเกอร์นะครับ เป็นรุ่นมังกรนะครับ ตัวนี้1 นิ้วครึ่งนะฮะ1 นิ้วครึ่งนะครับ เปิด2ตัวได้สบายนะครับ อยู่ที่แรงดันของปั๊มด้วยนะว่า แรงดันมากหรือเปล่านะครับ ถ้าแรงดันมากๆก็ยิงได้ไกลด้วยนะฮะ ตัวนี้1 นิ้วครึ่งนี่ก็ ถือว่าได้ดีมากๆครับ น้ำออกดีออกแรงแล้วก็เยอะด้วยนะฮะ ทั่วถึงแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ น้ำกระจายดีมากนะครับ นี่นะฮะ น้ำแรงนะครับ สนใจก็ สอบถามได้นะครับ ดูนะครับ2ตัวยิงได้ไกลๆนะครับ ยิงได้ไกลๆสบายๆนะครับ15 เมตร ได้สบายๆนะฮะดูนะฮะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ดูนะฮะความแรงและความไกลนะครับ